สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาหรือสอศ.จัดกิจกรรมบ่มเพาะอาจารย์ผู้จัดโครงการนวัตกรรมสายอาชีวศึกษาประจำปี 2563 เพื่อพัฒนาครูหรือบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักการเขียนข้อเสนอโครงการสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมที่ถูกต้องและพัฒนาผลงานให้มีศักยภาพตรงความต้องการของกลุ่มผู้ใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริงรวมถึงการพัฒนาผลงานสิ่งประดิษฐ์ให้ได้รับการส่งเสริมพัฒนาต่อยอดไปสู่การเพิ่มมูลค่าสิ่งประดิษฐ์รวมทั้งสามารถพัฒนาผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมให้มีศักยภาพในการขึ้นทะเบียนบัญชีสิ่งประดิษฐ์ได้ โอกาสนี้ดร.วิภารัตน์ ดีอ่องรองผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้ระบุว่าวช.และสอศ.ได้ร่วมกันเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพขีดความสามารถด้านการวิจัยและพัฒนาอาชีวศึกษาโดยมีเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะดำเนินการเร่งรัดพัฒนาการวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมให้มีคุณภาพสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างเป็นรูปธรรมและได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาด้านอาชีวศึกษาให้มีความเข้มแข็งบนพื้นฐานสติปัญญาความรู้ทางเทคโนโลยีและคุณธรรมจริยธรรมพร้อมทั้งกระตุ้นและส่งเสริมนักวิจัยสายอาชีวศึกษาให้มีการวิจัยพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศที่มุ่งหวังขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมด้วยการวิจัยและนวัตกรรมสำหรับกิจกรรมบ่มเพาะอาจารย์ผู้จัดการโครงการนวัตกรรมสายอาชีวศึกษาประจำปี 2563 นี้ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กันยายน 2563 ณ โรงแรมมารวยการ์เด้นกรุงเทพมหานคร ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยการบ่มเพาะใน 5 ด้านหลักได้แก่ด้านการเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตรด้านการสาธารณสุขสุขภาพและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพด้านการพัฒนาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์อุปกรณ์อัจฉริยะด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมและด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจสร้างสรรค์